ครับตอนนี้นะครับเรามาอยู่เขตหนองคายนะครับ แม่ เอฟ ซี นะครับก็มาเยี่ยม
มีแม่ไก่แม่ตุ๊กนะคะ ได้มาเยี่ยมคำหมื่นนะคะ โอ้ดูเหมือนมืออาชีพเลย <laughs> ดูปั่นจักรยานด้วย <laughs> นี่นะคะ
ครับผมก็สวัสดีนะครับ ผมสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังคำหมื่นนะครับ ผมกับการทำงานเช้านี้นะครับ ผม ก็ นักปั่นจักรยานของเราก็ตลอนตลอนไปเรื่อยๆนะครับ ผมทีมงานของเรานะครับ ก็กำลังเริ่มต้นนะครับ ผมอะไรก็อาจจะไม่เข้าที่เข้าทางนะครับ แล้วก็ผู้คนก็อาจจะรู้สึกว่า เงียบๆนะครับเงียบๆบ้างนะครับ ก็เหมือนก็กินหญ้านะครับผมกินหญ้าไปเรื่อย เป็นไงอาจารย์ของเรา พี่คงชู สู้ สองนิ้วหน่อย สองนิ้วหน่อยโอ้สู้ๆครับผม น้องไฟขับรถหาอะไรน้องไฟ ครับตอนนี้ เจ๊คำหมื่นนะครับ ก็กำลังดื่มน้ำกับเด็กๆอยู่นะครับ นะครับ สนุกสนานกับเด็กๆเลยครับผมนี่นะครับ เป็นของชอบของเด็กๆเลย ดื่มน้ำนะครับผมดื่มน้ำ ช่วงเช้า ได้กินข้าวเหนียวแล้วก็ ดื่มน้ำนะครับ เด็กๆไม่มีใครกลัวนะครับผมไม่มีใครกลัวคำหมื่นเลย น่ารักมากๆเลยนะครับผมเด็กไม่มีใครกลัวนะครับผม
เราไปล้างตัวมันครับ ล้างล้าง
อาบเลยล่ะอาบให้เลย ฉีดเลยฉีดเลยวะ ฉีดเลย ฉีดเลย เปิดน้ำฉีดใส่ตัวเลย เปิดเด้ออาบเลย เอายานน้ำแล้วหนาวแล้วนั่น โอ้เดินไปไหนนั่น เดินไปไหนนั่น โอ้เห็นอ้อยเห็นอ้อย
โอ้
โอ้ รู้มากเลยนะครับว่ามีอ้อยนะครับผม
บอกว่าแกเขาบ้านแล้วโอ๊ต
สุดยอด รู้มากๆเลยว่ามีอ้อย
สองทั้งขมือน
โอ้ดื่มน้ำเสร็จก็มากินอ้อยนะครับ เก่งมากเลยนะครับ รู้มากเลย ครับตอนนี้นะครับเรามาอยู่เขตหนองคายนะครับ แม่ เอฟ ซี นะครับก็มาเยี่ยมนะครับ แม่ตุ๊กและก็แม่ไก่นะครับ ขอแค่ออกจากบ้านนะครับผมก็มีแม่แม่ เอฟ ซี มา หานะครับผม ชูชูมาขนของจากเพื่อนได้นี่ เอาคุณแม่เอาให้เขาถือนะครับผม ผมสู้หลังสร้างผมท่านขาหลังสร้างผม
อาจารย์ฝันดีบ่เมื่อคืนน่ะจ้ะ
โอ้เพิ่นถือเลขตัวคุณแม่
นั่นน่ะเห็นบ่แม่ตุ๊กน่ะถือกสูงว่ะมีแต่แม่ไก่เหรอบ่ถือก
อ๋อ โอ้
เรื่องอยู่จ้าเวียนงวดนึงอยู่เด้อ
ครับ โอ้ได้ของดีมันๆนะครับผม
อย่างกับแม่จะมาอยู่เป็นเดือนเลยนะคะ
ซื้อของฝากมาเพียบเลยนะครับผม
ดูนะคะ อาหารเพียบเลยนะคะ อาหารควานอาหารช้างนะคะแม่
โอ้เต็มรถเลยนะครับโอ้
โอ้เต็มรถเลยนะคะ
นู่น น้ำดื่มน้ำอะไรอีก โอ้คุณแม่คือจังเอามาหลายเถอะ
อาหารแห้งเลยนะคะโต้
ขนมขนมอันที่ว่าอันอันเป็นถุงที่ว่า ไปกล้องน่ะกินให้ก่อนนะเด้อ
ครับผม
มีปลาหมึกแห้งด้วยนะคะแม่โอ้ของโปรดนู่นนะคะ
ทำเป็นแห้งด้วยนะครับ นู่น
มีเครื่องครัวด้วย
เครื่องครัวทุกอย่างเลยบอกว่าบอกว่าไม่มีอะไรขาดนะครับผมแม่
บอกว่าไม่มีอะไรขาดคุณแม่จัดเต็มเลยนะคะ
เต็ม
อะไรไม่รู้
คำเปิดเป็นยังไง
ขอบคุณมากๆเลยนะครับผม
เอาเอาแบ่งไว้ให้เรานี่มันนี่ก็ได้
ครับ
เอาแบ่งไว้ให้เรากินมื้อรุ่นก็ได้เดี๋ยวเราไปหาก่อนเราจะได้
ครับทีมงานเรากำลังรถลงรถพอดีนะครับคุณแม่ก็ มาหาถึงที่เลยนะครับผม มาจากหนองคายนะครับผม ก็ไกลพอสมควร
ว่าแบบกล้วยนะใส่รถไปก่อนอะ
ครับผม
เอาเพื่อให้เพิ่นย่างก่อนเนาะ
ครับ มากิน
มันจะได้ไม่เสียเวลา เรียนเรียนจ้ะ เพิ่นกินน้ำไปแล้วจ้ะเนี่ยเอาน้ำ
ครับกินแล้วครับผม ครับ
จอดรถไว้นี่ละ จะไปแล้วจอด
นี่นะคะ เหมือนเด็กมากๆเลยนะคะแม่แม่ๆดูนะคะ วันนี้แม่ไก่แม่ตุ๊กนะคะ ได้มาเยี่ยมคำหมื่นนะคะ โอ้ดูเหมือนมืออาชีพเลย <laughs> ดูปั่นจักรยานด้วย <laughs> นี่นะคะ <laughs> โอ้ย ครอบครัวคำหมื่นไม่คิดว่าจะมีวันนี้นะคะ โอ้แม่แม่ๆอย่าลืมติดตามชมคลิปนะคะ วันนี้เจ๊หมื่นมีแม่ เอฟ ซี มา on tour ด้วยนะคะ นี่นะคะ ลงรถครั้งแรกนะคะแม่แม่ๆบ้านที่สองนะคะคำหมื่นก็ได้ทำพิธีรดน้ำมนต์บ้านนะคะ นี่นะคะ ก่อนที่เราจะรดน้ำมนต์บ้านแล้วก็ให้คุณแม่คุณยายนะคะขอ
สาธุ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 แล้วจะพอประกำแม่ประกำก็ได้เด้อบัดนี้เพิ่นจะสร้างหัวน้ำมนต์บ้านหัวน้ำมนต์เงี้ยนให้หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยหมดกิเลสจังไรสิ่งบ่ดีปัดเป่าไปเด้อสาธุให้โชคให้บัตรรับรับรวยๆเด้
ทำพิธีก่อนนะคะแม่แม่
อครอบครัวนี่แต่ก็ได้อยู่สุขกินเย็นอยู่ดีมีแห้งได้บัดนี้ปกปักรักษาได้บัดนี้หันหลังสร้างตรงเนี้ย
คำหมื่นจะรดน้ำมนต์บ้านนะคะ วันนี้นะคะ
นั่งลงนั่งเลยนั่งในครอบครัวพอกันนั่งได้นั่งหมดได้ครับผมครอบครัวครับ
นี่นะคะ ปัดทุกข์ปัดโศกปัดโรคปัดภัยนะคะ สิ่งไหนไม่ดีคำหมื่นปัดเป่าออกให้นะคะ นี่ นี่นะคะ ขอบคุณค่ะนี่นะคะ ขอให้บ้านหลังนี้นะคะ อยู่ร่มเย็นนะคะ ครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ แม่แม่คำหมื่นได้มาพรมน้ำมนต์บ้านให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ดีใจสุดๆก็คือมีแม่ เอฟ ซี นะคะ แม่แม่วันนี้นะคะ ได้อยากมาดูชีวิตของของพวกเรานะคะ ในการ on tour นะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ แม่ไก่แล้วก็แม่ตุ๊กนะคะ แม่แม่ <laughs> นี่นะคะ โอ้ดีใจสุดๆเลยนะคะ วันนี้นะคะ ไปแล้ว <laughs> นี่นะคะชมหน้าแม่ เอฟ ซี ของเรานะคะ แม่ตุ๊กนะคะ แม่ไก่เป็นคนปั่นจักรยานนะคะแม่แม่ โอ้ วันนี้นะคะ แม่บอกว่าท่านไม่ได้ขายวัตถุมงคลท่านไม่กลับบ้านนะคะ <laughs>